ทุกคนวันนี้เราไปทำการช่วย xray ที่โรงงานแห่งหนึ่งแถวอยุธยานะคะ สนุกมากและเพิ่งรู้ว่ากับข้าวในโรงงานนี้โคตรถูกแถมมีข้าวฟรีบริการแล้วซื้อกลับ3อย่าง4อย่างกับข้าวทั้งหมดราคาแค่23 บาท
เรียบร้อยเสร็จแล้วครับ ลงซ้ายมือเลย
ได้
เอโรนั้นร้านอาหารก็ถูกใจ มืออาชีพใช้เอโร มืออาชีพใช้เอโร
เอาของในกระเป๋าเสื้อออกหมดแล้วใช่ไหมคะ เลยค่ะ เดินไปตรงรอยเท้าสติกเกอร์เลยนะคะ
กอดที่เครื่องเลย เรียบร้อยครับ ลงซ้ายมือเลย
และนี่ก็คือหน้าที่ของเราคร่าวๆนะคะ โดยเราจะต้องทำการเรียกลูกค้าหรือคนไข้หรือพนักงานของบริษัทเขาเนี่ยขึ้นมาแล้วก็ตรวจเช็คว่ามีอุปกรณ์ของที่บังขวางตรงช่วงปอดที่จะทำการ xray หรือไม่นะคะ ในส่วนนี้นะคะเราก็จะแจ้งว่าคนไข้ชื่ออะไร ทวนชื่อนะคะ แจ้งให้เอาของออกจากกระเป๋าให้เรียบร้อย อย่าให้มีเหลือเลย โดยจากที่เรา xray ในโรงงานเนี่ยเราจะอนุโลมให้คุณผู้หญิงไม่ต้องถอดเสื้อในนะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เตรียมเก็บรถนะคะขึ้นรถเก็บรถเก็บอุปกรณ์ แล้วก็เตรียมกลับโรงพยาบาล โดยในเคสวันนี้เนี่ยเราอะถึงที่โรงพยาบาลประมาณ6โมงกว่า6โมงครึ่งนะคะ ออกเดินทาง6โมงครึ่งเช่นกันตอนเช้า แต่เรามาตั้งแต่ตี 5เนี่ย นี่เราต้องนั่งรถไปทำการ xray ให้โรงงานแห่งหนึ่งแถวอยุธยานู่นไกลอยู่ค่ะ แต่ว่า ก็ดีแล้วก็ขากลับรถไม่ติดนะ ก็ถึงที่หมายง่าย ขากลับ นั่งรถทัวร์คันใหญ่ๆ รถ xray มา แต่ขาไปก็นั่งรถตู้ของเจ้าพนักงานทั้งหมด ไม่ใช่มีแค่ xray อย่างเดียวนะ
กลับมาแล้วก็มาเตรียมหาซื้อกับข้าวกับปลาเพื่อจะกลับบ้านมากินมื้อเย็นนะ ไม่อ้วนให้มันรู้ไป นี่นะคะคือสรุปในหนึ่งวันนะคะรถ xray เราจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ สนใจหรือใครต้องการติดต่อให้ไปเพื่อดูแลสุขภาพสำหรับโรงงานห้างร้านต่างๆที่มีพนักงานบุคลากรเยอะ ก็แจ้งทางโรงพยาบาลมาได้เลยนะคะ เราพร้อมบริการค่ะ